เราจะมาลองกินอันนี้นะคะ
大変なこと。
อืม
熱い熱い熱い。
ร้อน
熱い。熱い熱い。
ร้อน สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BeMariam อีกแล้วนะคะ อาทิตย์นี้นะคะ ก็จะเป็นวันหยุดของคนญี่ปุ่นนะคะ คือเกือบทั้งอาทิตย์เลย แล้วก็ทั้งบริษัทของแฟนนะคะ ของสามีก็คือหยุดทั้งอาทิตย์เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะบีก็จะได้มีโอกาสไปเที่ยวที่โอซาก้าครั้งแรก เย้ คือตื่นเต้นมากนะคะ ทุกคนคือแบบ การไปครั้งแรกอะเนาะมันก็จะตื่นเต้นเป็นธรรมดา ตอนนี้นะคะบีก็กำลังนั่งรอเพื่อนๆ นั่งรอเวลานะคะ ที่จะออกไปสนามบินนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินเลยจ้า บ๊ายบาย ค่ะ ตอนนี้เราก็เช็คอินเข้ามาข้างในแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวไปขอไปกินข้าวก่อนเนาะ แล้วไปเจอกันที่โอซาก้าเลยจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่เราก็ถึงโอซาก้าแล้วนะคะ กำลังเดินรอบๆ คนน้อยมากนะคะ เพราะว่าโคโรนาเนาะ
味付けの方が横になりますね。
เราจะมาลองกินอันนี้นะคะ
大変なこと。
อืม ร้อน
熱い。熱い熱い。
ร้อน ค่ะ ตอนนี้บีก็มาถึงร้านอาหารไทยแล้วนะคะ ชื่อร้านว่าหลิวเตอร์หัวนะคะ บีสั่งอาหารไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรออาหารมาค่ะ เมนูแรกมาแล้วค่ะ ข้าวขาหมู แล้วก็ต้มยำกุ้งค่ะ ผักชี สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือส้มตำนะคะ อร่อยมาก แล้วก็ยำวุ้นเส้นค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย ค่ะ ตอนนี้บีก็มาต่อร้านที่สองนะคะ เป็นของทอดไม้เสียบนะคะ คุชิคัตสึค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะบีก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ หลังจากที่เดินทางมาทั้งวันเหนื่อยมาก แล้วบีก็ได้ไปเดินเล่นนะคะ เดินกินข้าวนะคะ แถวย่านดงโทโบรินะคะ วันนี้ก็คืออร่อยมากสนุกมาก แต่ว่าวันนี้ก็คือเหนื่อยเนาะก็ไปเดินแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็กลับนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่ดูจนถึงตอนนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย